สวัสดีครับ ตอนนี้ zynchromole มีระบบ member แล้วนะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท ซึ่งจะได้สิทธิประโยชน์ตามนี้เลยครับ ไอคอนตุ่นหลังชื่อสุดเท่ อีโมจิ ดูคลิปใหม่ก่อนใคร รวมทั้งมีชื่อขึ้นตอนท้ายคลิป
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
และขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องจากคนดูและ member ทุกๆคนด้วยนะครับ
โอ้ยชื่ออัปมงคลเกิน
<laughs> แบนโชว์แบนโชว์ดอทเดี๋ยวว่าแบน
โอ้ยคนอย่างนี้ mentality แข็งแกร่งเล่นต่อแต่ว่าแจก
เอา
โอ้ แย่งทำไมอ่ะ
<laughs>
บาดกูเล่นจินมิดอีเด็กที่ ควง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 
ไม่ใช่ปืนนะที่ควงอยู่ไม่ใช่ปืน
หมดไฟคุกห้อย
อุ๊ย
อะไรอีกเกิดแต่กับอยู่กับกูนี้แหละ
มันเป็นรูทเฟนรัดอีกแล้ว
ไม่อีนี่ชอบทำลายทีมนะเนี่ย
ปัญญาอ่อนดอก
อีทอเรชั่นกูนะเนี่ยอีเนี่ยเนี่ยสะ
อีเด็ก เหี้ย
impostor ผู้เล่นที่6อ่ะ
มันต้อง combo กันเฮี้ยกับอีทันเดินแน่เลยอะกูไม่อยู่ mid lane แหละ
มันจะไปไหนอ่ะ
ไปเดินกับป่าไง
มึงพี่ไม่อยู่แล้วเหรอทำไงอ่ะ
<laughs> ไม่อยู่จะไปไหนอ่ะ
กูยังติดไก่อะให้ Qiyana อยู่ข้างๆไม่ใช่ Qiyana โดยคินเด็ดเออข้ามมามันข้ามกำแพงได้ไหมได้นี่
ได้ อะไรอ่ะ
ตอนกระโดดไง
เห็นไหมเล่นซับกดแต่โซอี้มากลางแม่งจะกดที่อะไรก็ไม่รู้
เป็นสิ่งแรก
เป็นไรๆเหี้ยก็เน็ตปิงแดงเนี่ย
รุ่นยนต์
มึงก็หุ่นยนต์ไอ้เหี้ยเน็ตเดียวกันเนี่ยไอ้สัตว์
ยังไม่ได้นอน
ยังโอมาเดฟักเออ
ไอ้เฮียแล้วเป็นจริงเพราะว่า
เอ้ยเรียวเวทว่ะไว้เกมกาก
<gasps> กดผิดอัพดับบิว
เลิศเนาะ
ทุกเกมเนาะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่อันหนึงก็อันหนึ่งอีห่ากูบอกแล้วคนถ่วงเกมมันคืออีนี่
<laughs>
เลือดขึ้นเฮียอะไร
เฮ้ย คิดว่าจะบวก
มีแฟดไหมแฟดออกได้นะ โอ้
มันปืนเขียว
โอ้โอ้ โอ้ เออ
แล้วบวกในแม่น้ำอะเอาเถอะ
โดนกู yes โดนกู yes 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 yes
เย้เลย
โดนกู yes yes yes
สามตัวแล้วเขียนโดนเสยแน่
อะไร
อะไรเสียงตัดเลย
ได้ยินเธอน่ารักทำให้ได้ใจฉัน
เฮ็ด
อุ้ยมานาหมดอ่ะ
สะใจยัง
สะแก่ใจละเหมือนนะไอ้ฝรั่งคนหนึ่งอะที่ชอบ
หมดว่ะ
stream ดึกๆมันเล่นไปร้องเพลงไปอะ
ทำอะไรนะ อ๋ออีที่เล่นลีเลียไง
ชอบตัด เออที่มันชอบตัดช็อตลงอะผู้ชายอะ
ที่มันร้องเพลงเกาหลีแล้วมันก็เล่นลีเลียหมุนหมุนไปอ่ะเฮียปะ
Feeling lonely. Oh, I wish I had a lover that could hold me.
They want you so bad.
กูมีหกกูเข้านะคะปีหน้าเหี้ย
กำลังไป
มานะกูหมดน่าจะเอา AD มันก่อน
ก็เอาอยู่นี่ไง
คุณไม่ถึงกูมานะหมดดีดอก
โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
ตายไปไหน
เออโดนเกตเออ
triple kill
อะไรวะ
อีเอ้ย
สัตว์เอ้ย
เออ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 
เก่งแล้วนี่มึงแฝดแล้วนี่ไอ้สัตว์ นี่อันนี้สามตายเองปะน่ะระวังนะ
สามารถ report ได้ว่ากรณีแบบเนี้ย
แล้วบ่นว่ามันนั่นมันนี่นะไอ้สัตว์
อยากได้คิวอ่ะ อะไรดีวะ
สวยเอ้ย ห้าคิวไอ้เหี้ย
แล้วมันก็ถึกเอาถึกเอาอะไรเนี้ย
แล้วก็บ่นว่ามันกอดมันฆ่าไม่ตาย
มาแล้วคุณพยายามเว้นขอบแล้วว่าก็ยังโดนอยู่ไม่เข้าใจอ่ะ
มึงอย่าไปดูมันเลยดูสกอร์มันหน่อย
เออ
เอาไข่หนูเนี่ยอาย
ก็140เอง
กูจนสุดในนี้แล้วให้กูแน่
<laughs>
เติมเลยได้ปะ เอ้า
ได้อยู่ตันได้อยู่
โอ้หิวโคตรแรงเลยอะไรวะน่ะ
ตัดแล้วนะเนี่ย
ปืนแดงมันไม่ปืนแดงมัน
แต่ไม่ถึงเลยอ่ะ ไปเถอะกลับไปเถอะ ไป เอาเพื่อนกูยังไม่ตาย
จะรวบดิ
ไปปะ กูอยู่บ้านกูก็ยังโดนอันตีมึงเนาะ อีกแล้วมึงอันติให้โอกาสหายกูรู้แล้วอันนี้มึงตั้งใจแล้ว
มันไม่เล็งที่อื่นเลย
มึงตั้งใจแล้วอันนี้อันติให้โฮมการ์ดหายเนี่ย
ไม่มีนั่นฮิวให้มึงรอดไม่รอดถึงขนาดนี้หรอก
เปลี่ยนอยู่นี่
จริง
เอาแม่งเลย
มึงมีทุกวันนี้ได้อ่ะเพราะใคร
เอ้า กด R ไม่ติดไอ้อะ
ไม่ได้เดินไอ้เหี้ย
โดนละมั่งไอ้เหี้ยได้รู้มันเป็นไง
ไม่ได้เดิน
เอ็ดเรียกช่วยกูหน่อยเพื่อน
DC กี่วีวะน่ะแกไม่รอดแน่ ADC
โดนมึงโดน
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นวะนะ
นี่ก็
ตีกับเพชร
เอ้ยน้อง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 ไม่ดอเกิน
โป๊ะโป๊ะล็อกต่อโป๊ะ โป๊ะเอาน้ำมาเพิ่มโป๊ะ
กูตัน
โป๊ะ
อ่ะนะ
ตันล็อกขาโป๊ะ ฟินิชชิง
เออ มาเกาะให้อยู่เกาะให้อยู่
โอ้ย
พี่มึงนี่แหละบักขามมึงไปใส่
กูจะปิ๊ง
ไม่ มาหนีเบิ้ง
เย็นเร็วบิงได้บิงอีสัตว์
โอ้ยปิงปิง
โอ้แม่มึง
ปิ๊งปิ๊งอ่ะ
เน็ตสวิงไอ้เหี้ยโอ้ยยางโอ motherfucker
มันจูนอ่ะเอาจูนแล้วอะ มันปิ๊งอ่ะ
จริงอ่ะ
ปิง
เฮียโดนกูตายแล้วนี่
แล้วกูทำไงอ่ะกู
กระแทกหน้ามัน
ไปดิ
ให้พากูทำอะไรเนี่ยคือทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ลิงตัวหน้าโดนตัวหลัง <laughs>
เล่นมันล้อหลอกอะไรกับมันตรงนี้เนี่ย
เอ็นได้กันเราไป
เอาสมัยกูเลยที่
ทาลิกอยู่เออ
เออ
โอ้ ไอสัตว์ มันแฝนมาช่วยเอเรียวเลยมึงช่วยถูกคนไหมเนี่ยมึงช่วยเฮียนี่เนี่ย ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
มีการ ออโต้อยู่ เฮ้ย
ไปไหนรอดน้อง
โย เอา
เอ้า
นี่ ปล่อยเกมกากไอ้สัตว์ชื่อก็เหี้ย
เป็นไงล่ะ ขนาดกูเล่นเป็นเอากูบอกกูแพ้ไอ้เหี้ยตัวโง่ปัญญาอ่อน
รีพอร์ตมึง
เกม
เช้าล้างหน้าแปรงฟัน ไปหาอะไรทานกันดี นึกถึงนึกถึงบะหมี่ชายสี่มีเกี๊ยวดีไหม ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ไปหาอะไรทานกันดี นึกถึงนึกถึงบะหมี่ชายสี่ชายสี่มีเกี๊ยว เอ๊ะวันนี้ไปชายสี่ทำไมถึงปิดเร็วจัง เขาขายดีขายดีจนหมด